เมื่อเราสังเกต galaxy ที่ห่างไกล เรากำลังมองไปยังอดีต ไม่ใช่ปัจจุบันของพวกมัน แสงใช้เวลาในการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งในจักรวาล ดังนั้น สิ่งที่เราเห็นจึงไม่ใช่ปัจจุบันของดาวหรือ galaxy อันห่างไกล แต่เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายล้านหรือพันล้านปี แสงต้องใช้เวลาในการเดินทาง สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ปัจจุบัน แต่เป็นภาพของประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในอดีตเมื่อหลายล้านปีมาแล้ว ลองนึกถึงอารยธรรมต่างดาวที่อาศัยอยู่ใน galaxy ที่ห่างไกล หกสิบหก ล้านปีแสงจากโลกของเรา ถ้าพวกเขาหันกล้องโทรทรรศน์ที่ทรงพลังมายังโลก พวกเขาจะไม่ได้เห็นอารยธรรมของมนุษย์ปัจจุบัน แต่พวกเขาจะเห็นโลกในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ยุคที่ไดโนเสาร์เดินอยู่ในป่าโบราณ ทะเลตื้นที่เต็มไปด้วยสัตว์เลื้อยคลานในน้ำ และพืชดอกที่กำลังวิวัฒนาการบนผืนดิน ไดโนเสาร์เริ่มปรากฏบนโลกเมื่อประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน และสูญพันธุ์เมื่อ หกสิบห้า ล้านปีที่ผ่านมาหลังเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่เกิดจากการพุ่งชนของอุกกาบาตใกล้กับคาบสมุทรยูคาทาน เนื่องจากแสงจากโลกใช้เวลา หกสิบหก ล้านปีในการเดินทางไปยัง galaxy ที่ห่างไกล ภาพที่พวกเขากำลังเห็นในขณะนี้จึงเป็นภาพจากช่วงสุดท้ายของยุคไดโนเสาร์ หากดาวของพวกเขาอยู่ห่างออกไประหว่าง หกสิบหก ถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านปีแสง พวกเขาจะเห็นโลกในยุคมีโซโซอิก ยุคของสัตว์เลื้อยคลานตั้งแต่การเกิดของไดโนเสาร์แรกๆ ไปจนถึงการหายไปอย่างกระทันหันของพวกมัน นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ มันเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติของวิธีที่แสงและเวลาโต้ตอบกันข้ามจักรวาล การมองออกไปในอวกาศคือการมองย้อนกลับไปในอดีต และบางทีที่ไหนสักแห่งในอวกาศนั้น มีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเหตุการณ์การสูญพันธุ์ใหญ่ของไดโนเสาร์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงต่อหน้าสายตาของพวกเขาอีกด้วย คำถามสำคัญก็คือ โลกที่เราเห็นอยู่เป็นของจริง หรือโลกที่มนุษย์ต่างดาวกำลังเห็นอยู่นั้นเป็นของจริงกันแน่ เพราะพวกเขาไม่ได้เห็นเราในปัจจุบัน แต่กำลังเห็นไดโนเสาร์เมื่อในอดีต ทั้งที่ปัจจุบันก็เห็นอยู่ว่าเราอยู่บนโลกนี้อยู่ ปัจจุบันของเราจึงเป็นคนละปัจจุบันกับเขา พระพุทธองค์จึงให้นิยามของคำว่าโลกไว้ว่า คือการที่แสงกระทบตา เสียงกระทบหู กลิ่นกระทบจมูก รสกระทบลิ้น สัมผัสกระทบกาย และอารมณ์กระทบใจ นี่คือโลกในนิยามของพระพุทธองค์ ที่ใช้อธิบายได้ว่า ทำไมโลกที่เรากำลังเห็นอยู่ กับโลกที่มนุษย์ต่างดาวเห็นในเวลาเดียวกันอยู่นี้ จึงเป็นคนละโลกกัน